ดูเรื่องการส่งออกครับกระทรวงพาณิชย์ย้ำทูตพาณิชย์ทั่วโลกร่วมผลักดันการส่งออกสินค้าไทย โดยจะประเมินผลงานทุก 6 เดือน ส่วนภาพรวมการส่งออกขณะนี้ยังคงตั้งเป้าทั้งปี 2558 อยู่ที่ร้อยละ 4 เช่นเดิม พลเอกฉัตรชัย สาริกัลยะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มอบนโยบายให้ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ หรือทูตพาณิชย์ 61 สำนักงานใน 44 ประเทศย้ำให้หาช่องทางในการส่งออกสินค้าไทยให้มากขึ้น โดยกำหนดยุทธศาสตร์แบ่งออกเป็น 4 กลุ่มได้แก่ กลุ่มที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจสูง เช่นสหรัฐ ยุโรป ญี่ปุ่น กลุ่มที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจปานกลาง เช่นจีน อินเดีย ออสเตรเลีย กลุ่มที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจต่ำ เช่นแอฟริกา และกลุ่มอาเซียน โดยให้ทูตพาณิชย์นั้นรายงานผลการดำเนินงานทุก 6 เดือน และจะประเมินผลงานทุก 6 เดือน พร้อมเตรียมตั้งคณะกรรมการคัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสม เข้าดำรงตำแหน่งทูตพาณิชย์ในแต่ละประเทศตามกำหนดวาระ เพื่อให้มีความเหมาะสมและการทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นพลเอกฉัตรชัยเปิดเผยด้วยว่าจากการประเมินสถานการณ์การส่งออกในขณะนี้ กระทรวงพาณิชย์ยังไม่ปรับเป้าหมายการส่งออกปี 2558 ที่ตั้งไว้เดิมคือร้อยละ 4 แม้ว่าเศรษฐกิจโลกจะยังไม่ฟื้นตัวชัดเจน เนื่องจากมีหลายประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรปและตลาดอื่นๆ เริ่มฟื้นตัวแล้ว จึงจะรอประเมินสถานการณ์อีกครั้งหลังไตรมาสแรก